สวัสดีครับสมาชิกห้องเอ่อทรัพย์หมื่นล้านสูตรหวยรวยรัดนะครับ วันนี้เรามาคำนวณสถิติหวยลาวนะครับ ประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ ซึ่งเด่นสามตัวนะครับ จะจับเอาตัวชนนะครับ ถ้าใครที่เอ่ออยู่ที่ห้องเอ่อเลขเด็ดเลขเด็ดให้ฟรีจะทราบว่าสูตรนี้เป็นสูตรเดิมที่แอดนำมาลงนะครับ นะครับเพื่อความกระชับรวดเร็วนะครับ เป็นสูตรชุด A นะครับ ในคลิปก่อนๆเคยลงไว้แล้วนะครับ ที่ชนห้าครั้งที่แล้วนะครับ ที่นับไปสี่งวดนะครับ ที่ผลออก เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็เข้าห้าตัวชนนะครับ อ่างวดถัดมานะครับแอด สรุปให้เพื่อให้กระชับเวลานะครับ คลิปจะได้อัปโหลดเสร็จเร็วนะครับ งวดล่าสุดนะครับที่ สูตร บี บี นะครับ สูตร บี บี ก็คือหลักหมื่นบวกหลักร้อยบนบวกสิบบนนะครับ บวกหน่วยบนคูณสองแล้วก็บวกค่าคงที่สองนะครับ ได้เท่ากับค่า x นะครับ บวกสี่บวกสามนะครับ ผลหวยออก ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม นะครับ คำนวณสูตร บี บี ได้งวดต่อมา แปด สอง ห้า นะครับ สูตร อี อี นะครับ พันบวกสิบบนคูณสองบวกสามคงที่เท่ากับค่า k เอ ค่า x บวกสองบวกสองนะครับ ผลออก สี่ สี่ หนึ่ง สาม เรามาคำนวณงวดต่อมาได้ เก้า หนึ่ง สาม นะครับ บี บี แปด สอง ห้า อี อี เก้า หนึ่ง สาม นะครับ ไม่ชนนะครับ ไม่ชนจับเข้าคู่นะครับ ผลออก สาม สอง สอง ศูนย์ เข้าคู่ สอง สาม นะครับ งวดต่อมางวดวันจันทร์ที่ หก กรกฎาคม หกสาม นะครับ คำนวณสูตร บี บี ได้ เด่น เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับ สูตร อี อี ได้ ศูนย์ สอง สี่ นะครับ ชนที่ สี่ นะครับ อ่า วิ่งรูดสี่บนได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสรุป คลิปที่สามนะครับ อี พี ที่สามนะครับ ว่าจะจับคู่ตัวไหนบ้างนะครับ ในการใช้สถิติหวยลาววันที่ หก กรกฎาคม หกสาม นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ห้อง ทรัพย์หมื่นล้านสูตรหวยรวยรัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม